สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับคลิปนี้นะครับยังคงอยู่ในซีรีส์นะครับเรื่องของชะตาชีวิตเราใครลิขิตนะครับซึ่งมาถึง EP ที่ 7 กันแล้วนะครับใครที่ยังไม่รับชมนะครับ6 EP แรกนะครับแนะนำนะครับรับชมก่อนนะครับคือเรื่องราวในชีวิตเราเนี่ยไม่มีอะไรบังเอิญนะใครที่คิดว่าเรื่องราวดีๆร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนชาติไหนภาษาไหนสีผิวสีผมเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นไปตามกรรมมันมีเหตุของมันนะก็คือเป็นไปตามกระแสของบุญนะหรือว่ากระแสของบาปนะครับต่อให้เราอยู่ในท่ามกลางสังคมนะครับที่สลับซับซ้อนมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีการติดต่อสื่อสารนะครับที่สลับซับซ้อนการเดินทางไปมานะที่สลับซับซ้อนนะครับแต่กรรมเนี่ยก็ตามถูกต้องแต่ตัวผู้ทำเสมอนะครับเพราะว่ากรรมเป็นทายาทกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะครับพูดง่ายทำอะไรไว้นะผลนั้นก็จะตามตัวบุคคลนั้นไปนั่นเองเพราะมันตามไปกับจิตนะครับตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว ใน 6 EP แรกนะครับนะทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับยามร้ายนะก็เรียกว่าโอ้โหเจออุปสรรคนานานะฮะยามดีนี่ก็เรียกว่าปานราชรถมาเกิดทีเดียว เจอแต่เรื่องดีๆการงานก็สำเร็จการเงินก็ดีนะครับเพื่อนฝูงคนรอบข้างเอาใจใส่ดูแลอย่างดีนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งสวยๆงามๆนะครับเจอแต่เรื่องโอ้โหน่าชื่นใจน่าสบายใจซึ่งแน่นอนทุกคนอยากจะเจอแต่ไม่ใช่ทุกคนเจอนะครับมันเป็นไปตามเหตุมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะครับไม่ได้มีความบังเอิญนะครับเรื่องการงานเรื่องการเงินนะเรื่องของความรักเรื่องของคู่รักนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนลงตัวไปหมดเลยนะสิ่งเหล่านี้ที่เล่ามาในที่ตัวเองเคยเจอมานะครับ คือเรื่องราวใน EP นี้นะครับเรื่องของชะตาชีวิตใครลิขิตเนี่ยต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตัวเองประสบมาจริงๆนะจนมาถึงอายุเนี่ยจะ55ปีแล้วเนี่ย ผ่านมาหมดนะครับทั้งเรื่องร้ายเรื่องดี นะเรื่องของการงานเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเรื่องของความรัก ชีวิตครอบครัวนะเรื่องร้ายๆก็ผ่านมานะครับเรื่องการงานโอ้โหอุปสรรคปัญหาเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีเจอคนทุศีลนะครับเจอคนที่ไม่มีสัจจะไม่มี การรักษาสัญญาอะไรเลยนะครับต้องบอกว่าเจอมาหมดนะครับยามที่ดีก็เจอมา ยามที่ร้ายก็เจอมานะยามที่ชีวิตหนักอุปสรรคปัญหา นะครับเหมือนกับว่าอัตคัดขัดสนนะครับนะลำบากยากเข็นโอ้โหเจอมาหมด ต้องบอกว่านี่นะครับนะทำให้เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะสำหรับคนที่ผ่านโลกมาเยอะนะอย่างผมก็50กว่าปีแล้ว สำหรับน้องๆที่อาจจะเพิ่งผ่านอายุ 20-30 นะครับต้องอดทนนะครับโดยเฉพาะยามที่เจอวิบากกรรม นะ ต้องให้กำลังใจนะครับว่าต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะอย่าท้อแท้นะครับอย่าสิ้นหวังนะครับเติมกำลังจิตกำลังใจนะครับด้วยการเชื่อคำสอนพุทธเจ้านะครับว่าทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุไม่ว่าเรื่องร้ายเรื่องดี เรื่องดีเรื่องร้ายเกิดมาแต่เหตุทั้งสิ้นนะยามที่จิตใจเราสงบสงบ นะครับจิตเรามีสมาธินั่นเองเกิดจากการเจริญสติบ่อยๆนะจิตก็จะเป็นสมาธิพอจิตเป็นสมาธิเนี่ยเราก็จะสงบพินิจพิจารณาอะไรเข้าใจได้ง่ายนะเห็นถ่องแท้นั่นเองว่าทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะกรรมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญที่ผมเรียกว่าโลกียธรรมโลกียธรรมก็คือธรรมคู่โลกแหละนะที่เราต้องดำเนินชีวิตไปนะตั้งแต่เกิดจนตายนะท่องไปในสังสารวัฏเนี่ยที่เรียกว่าโลกียธรรมอันนี้ก็เกิดจากเหตุไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆเรื่องของบุญเรื่องของบาป พระพุทธเจ้าถึงสอนว่าให้ละเว้นบาปแล้วให้สั่งสมบุญกุศลนั่นเองอันนี้คือความหมายนะครับเช่นเดียวกันนะยามที่เราเจอสิ่งต่างๆเนี่ยใจเราที่มันมีปริยาต่อสิ่งที่เราเจอเรื่องดีเรื่องร้ายเนี่ยใจเราที่มีปริยาต่อสิ่งดีสิ่งร้ายเนี่ยนี่เป็นอีกขั้นหนึ่งนะ ไม่ใช่โลกิยธรรมแต่เป็นโลกุตตรธรรมนั่นหมายถึงว่าใจคนเราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอเรื่องดีมันจะหลงไปในความชื่นชอบ นะใจเราเวลาไปเจอเรื่องร้ายมันก็หลงไปในทางไม่ชื่นชอบหรือดิ้นรนพูดง่ายก็ตกไปสู่นะวังวนของตัณหานั่นก็คือภวะตัณหาวิภวะตัณหาหรือกามตัณหา จิตมันก็ร้อนก็ดิ้นรนนี่คือลักษณะของโลกุตตรธรรมมันก็ไม่ได้เหตุบังเอิญอีกเพราะอะไรครับเพราะจิตที่ไม่ฝึกมันไม่มีเหตุแห่งการฝึกทุกข์มันก็ไม่ดับทุกข์มันก็ไม่ทุเลานั่นเองมันทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะครับทั้งโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี